คิดใส Idol คนต้นแบบเกรด A ไอดอลประจำเดือนมีนาคมนี้ มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ของนักล่าฝันจากรายการเรียลลิตี้ชื่อดังอย่าง Academy Fantasia Season 3 การันตีความเก่งบวกความดี โดยรางวัลลูกกตัญญูจากหลายสถาบัน และที่สำคัญยังเป็นทูตของโครงการ คิดใสใจสะอาดเพื่อชาติเพื่อในหลวงอีกด้วย เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ คุณตุ้ย AF3 เกียรติกมลล่าทาค่ะ
สวัสดีครับ ผม Tui Kiatkamol ล่าทาครับ สวัสดีชาววัยรุ่นคิดใสวัยทีนครับ ความฝันตอนเด็กๆจริงๆก็หาตัวเองค้นพบตัวเองอยู่พอสมควรนะฮะจนพบแล้ว ซึ่งจริงๆเริ่มต้นเนี่ยผมก็อยากเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรเงี้ยฮะเป็นคนในเครื่องแบบนะฮะแล้วก็ ลองไป ล่าฝันดูลองไปสอบลองไปเรียนดูแต่ก็ทำไม่ได้ตามที่ฝันอะไรเงี้ยก็เลยหาตัวเองใหม่ก็ เริ่มต้นมาที่เรื่องของการร้องเพลงฮะก็ต้องยกเครดิตให้แม่แม่ซื้อกีตาร์ให้ตัวหนึ่งก็เลยทำให้เรารู้ว่าเรา ร้องเพลงได้ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งร้องแล้วก็เล่นเองอะไรเงี้ยก็เลยเจอครับ คือจริงๆด้วยความที่ แม่เขาก็ไม่ค่อยบังคับอะไรนะฮะเขาก็อยากเราอยากทำอะไรเขาก็ให้เราทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนะฮะแต่ บวกกับวันเกิดปีนั้นเขาก็ไม่รู้เขานึกครึ้มอะไรเขาซื้อกีตาร์มาให้ตัวหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่า ต้องเล่นนะฮะพอเล่นได้ปุ๊บก็ติดเลยคราวนี้ก็เลยกลายเป็นยาวเลยก็เริ่มกลายเป็นจุด ประกายขึ้นมาว่าเวลามีงานประกวดที่ไหนโดยเฉพาะในมหาลัยเราก็จะประกวดตลอดไม่ว่าจะเป็น โฟกซองหรือวงดนตรีอย่างเงี้ยฮะทั้งร้องแล้วก็เล่นอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี พอมานั่งนึกย้อนไปเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นตรงเนี้ยคือเราก็เจออะไรมาเยอะฮะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราก็กลายเป็นตุ้ยที่มีนามสกุล AF อะไรเงี้ย ซึ่งเหมือนฝันฮะ ก็ เหมือนกับแบบ ถ้าเกิดเราอยากจะเป็นอะไรเราลองคว้าดูก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดสูงเพราะมันตกลงมาแล้วมันเจ็บฮะเพราะว่าเราก็เคยคิดเยอะคิดสูงมาก่อนเคยแคสติ้งงานโฆษณาเคย พยายามจะทำอะไรเหล่านี้แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลามันจะยังไม่ได้มันก็คือยังไม่ได้แต่ถ้าเกิด มันจะได้แล้วมันถึงเวลาแล้วมันก็คงเนี่ยมันก็มาของมันเอง งานด้านไหนก็ตามนะฮะ มันก็เลยทำให้เรามีพื้นฐานในการทำงานณทุกวันนี้ฮะสูงอยู่พอสมควร ไม่ค่อยย่อท้อกับงานด้านต่างๆอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเราเชื่อว่าเราเจอ หนักมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่เคยที่จะกลัวงานอะไรเพราะด้วยประสบการณ์เก่าๆที่เคยทำไม่ว่าจะเป็นงาน กินเงินเป็นชั่วโมงนะฮะพวกทำงานตาม ห้างสรรพสินค้าหรือ ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตว่ากันไปอะไรเงี้ย ก็เคยทำหมดแล้วนะฮะจนมาได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบคือร้องเพลงกลางคืนก็ เป็นการร้องเพลงที่มีความสุขเป็นการทำงานที่มีความสุขได้รับเงินในระดับหนึ่งกับช่วงอายุตอนนั้นซึ่งก็ภูมิใจพอใจแต่พอวันหนึ่งเรามาถึงตรงนี้ มันก็จะได้เยอะกว่าเดิมอีกแต่ความเหนื่อยมันก็จะสูงขึ้นความเป็นส่วนตัวก็จะหายไปซึ่ง ก็ต้องปรับตัวกับมันให้ได้เหมือนกับตอนนู้นที่เรายังยืนอยู่จุดนั้นเราก็ยังปรับตัวในการอยู่ตรงนั้นได้เงี้ยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับตอนนี้กับชีวิตตอนนี้ให้ได้ ความเป็นส่วนตัว ด้วยความที่เรา จริงๆเราก็มีโลก ของเราอะเยอะอยู่พอสมควรแต่พอวันหนึ่งเรา มาเป็นตรงนี้มันก็ต้องแบ่งให้กับ คนทั่วไปแฟนคลับที่ติดตามเรา คนที่ติดตามผลงานเราทั้งด้านละครและทั้ง งานด้านเพลงเงี้ยซึ่งก็ ปรับอยู่ปี2ปีฮะก็อึดอัดอยู่พอสมควรแรกๆแต่พอมันเข้าที่เข้าทางรู้ว่าเราจะต้องดำเนินทางในทางไหนอย่างเงี้ยจะต้องทำตัวยังไงอย่างเงี้ยมันก็ปกติก็กลายเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ทำงานด้านวงการบันเทิงแค่นั้นเอง ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นละครเรื่องต่างๆนานาได้เยอะแยะมากมายเคย casting งานโฆษณาอยู่เป็น10 งานในอดีตตอนสมัยเด็กๆนะฮะ15 16ไม่เคยได้เลยสักงานฮะแต่พอวันหนึ่งมายืนอยู่จุดนี้แล้วได้เล่นละครเรื่องแรกก็เลยกลายเป็นคนเล่นละครได้ซะงั้นซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เจอมามากกว่านะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาขีดไปแล้วว่าเราจะต้องมาเป็น อะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยก็ดีใจฮะกับงานอีกด้านหนึ่งซึ่งเรายังมองย้อนถึงตัวเราเองว่าพ่อแม่เราก็ไม่ได้เป็นนักแสดงมาก่อน ไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนแต่ทำไมเราถึงมีศาสตร์ด้านนี้อยู่ในตัวเราเนี้ยก็ถือเป็นโชคดีของเราที่เรามีความสามารถด้านนี้เกิดขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง
เส้นทางความสำเร็จของพี่ตุ้ยไม่ง่ายเลยนะคะ สัปดาห์หน้าพี่ตุ้ยจะมีอะไรมาฝากเราอีกนั้น อย่าลืมติดตามในคิดใสไอดอลนะคะ